จัดไปเลย ภาพไม่เสียแล้ว วิดีโอวิดีโอ
แล้วเอาลูกเพื่อนมามาบาด มีหยังมาสู่แม่กับพ่อบาด แม่นบ่ เอาหยังมาฝากมาฝังแม่ เอาหยังเอาหยังมาฝาก
อยู่ไหนเราเราเราอยู่ไหน
เอาหยังเอาหยัง
โอ้ยเราเยอะ ก็ต่างใช้ได้ไหมวะ หืม โอ้มันแคบ โอ้ ออกไปได้ยังไงทีนี้ เขาไว้แล้วเมื่อไหร่ไหม เออ อยู่ยาวเหรอ ไปนั่งนั่นเนี่ย ออก
พับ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 หัวพับหัว พับดีๆพับดี
วิปเมยขาคันธปนา คาร เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาโทเมสุนัน ตุ สาธุเด้อเทพเจ้าเราเทว่า พร้อมทั้งพระผู้เจ้าที่ผู้รักษาสถานเขตนี้ผู้ขา
พวกไป
เชิญมาเมื่อนี้
อยากเห็นหรอ
ผู้ขาก็สิได้สู้ขวนวิวหามงคลให้แก่ผู้สาว คือคุณธวัชชัย กดสาพมา แล้วก็คุณ คุณคุณอารยามีตาก็ไปกับได้น้ำคุณทั้งบัว ขอเทพเจ้าเราเทวาจงปกปักรักษาคุ้มครอง ใให้คู่บ่าวสาวซึ่งข้าพเจ้าได้อาราธนา เทพเจ้าเหล่าเทวามาตามวรรณ สัพพะอำนวยธรรมสุจริตและมหิทธิเทพทุกองค์ จงประสาทประสิทธิ์พรให้แก่คู่บ่าวสาว ขอให้เจ้าทั้งสอง จงมีแต่ความสุขความเจริญนึกประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สมมาตร สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคจงนิราศลาไกล สัพพเคราะห์สัพพเสนียดจันไรสัพพโพยภัยอย่าได้มาแผ่วพาน ขอให้เจ้าทั้งสอง จงเจริญชนมายุ บรรลุดังความปรารถนา ทั้งโลคาอย่าได้มาแผ่วพานให้เกิดความเดือดร้อน จงสถาพรเป็นสุขทุกเมื่อเทินพระโยคา
ได้
วงกำลังวังไฟ
แล้วเทิร์นไปช่วยรถเนาะ
บัดนี้ใส่ใส่แล้วบ่ว่าหยังดอกแต่ว่าผู้ข่อยบ่เคยใส่บัดแล้วจังใส่
เสียงดีอ่ะเสียงบดีมันไม่ได้ได้น้ำตื้มให้เลยน้ำเย็นออก อันสายสิญจน์ก็มันยกขึ้นมาเออ ถึงจากใส่ไปใส่บอกด้วยนะเขาจะหูได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปเลยอ้อมก็ได้ไปเลย
ที่สีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษการยินเดชเตโช ชัยตุภวังชัยมังคลังตาตุโสมังสุขังพลัง อาวหาวิวโหชัยมหามงคล วันนี้แม่นวันดีวันดีที่อามุตตโชคตกไปนี่แม่นตกไม่จานขันไม่ดีแม่นขันไม่แก้ว คุณนางคุณแม่นแล้วจึงได้แต่งผ้าขวานอยู่สอนนอนใส่ลายมีทั้งไฟผูกแขนแหวนใส่ก้อย พัดน้อยซอยสังวานอาหารหลายเหลือมากสัพพะพร้อมสุวรรณทั้งผู้พันแห่มาเกียเฝ้าวันหีบเดาดามาละหอมห่วงเฮาเข้าทรง วยใบสีมีทั้งไข่หน่วยดีเพียงปอด พระยอดไทยทัศพลพระยานดงตนมาแต่เมืองป่าวัดแจงนาทักซื้อขุนศรีขุนพัน สมศรีสันงามสภาพท่านจึงมีพระราชอาชญาพงสิทธิชัยพรบวรเวียนวิเศษ ลาดิเลกเตโชชัยตุภวังชัยมังคลังดังนี้เป็นเขาปรากฏเขาเป็นปีสัมมิทธิชัยโชค ประกอบโยกเป็นมิ่งเมียขวัญตามสมควรโบราณแต่งไว้ขันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตา ขันสมมาลุงตาเจ้าโพดโพดเจ้าไว้งามขาวลูกสาวกบลูกสาวกลางลูกสาวลาเพิ่นมาคาบ่อยากแค้นยีหลี คุณแพงดีพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และตายายคนห้วยห้ำปีใหม่ฝ่าห้องห้ำเดือนสาม ฝูงบ่าวห้ามมาอมน้ำคากว้างบ่ให้ห่างเป็นสองขอเป็นดองหักยิงลูกแก้วขิงยังประสงค์ฝูงวงศาตายายเบื้องผู้เจ้าหูแล้วตกแตงตุ่มแกงแทนคำหักลูกแก้วคุณแล้วจึงย่อมา มีทั้งงำผ้าหอมห่วงเฮาเครื่องหับเจ้าเหลือหลายทั้งตายายพ่อแม่ เฒ่าแก่พร้อมบ่าวสาวน้องห้าม มาช่วยย่อผ้าขวาน นั่นอยู่ลีเลียนลีเลียนเลียนซ้ายและเลียนขวานั่นแม่นใช้ถุงแจกเราพวกผู้เฒ่านั่งถึงบนบัดนี้ไปจะเชิญเอาคนผัวเจ้าให้มาเทียมเนื้อมาอยู่ในทิ้งไปจะเชิญเอาขวัญนางงามให้เจ้ามาเทียมผู้ทั้งขวัญเจ้าผู้เป็นผัว มาเยอะขวัญเอ๋
มาเด้อ
ให้มาเด้อ ขวัญผู้แก้วมาหอดแล้วทัดดอกคุ้มพุ่มปานขุนเสือนี่มันดอกคัดเข้าทัดดอกเข่าขวนตาเจสางามตั้งใจ เที่ยงข้าวไม่วันดีขวัญสมศรีสองเจ้าก็ให้มาอยู่เต่าในที่มือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปก็ใจเจ็บ ก็ให้มาสามนี้วันนี้ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลา ขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลาเขาอยู่คายไสยา งามคนมาหานหาวแหงแห่เท้าว่าข้านในวันวานสมเสินแห่เจ้าขึ้นหา เอาเลี้ยงหลาน ทำ เอาไว้ที่นั้นให้สมควร
ถ่ายนะเมื่อยมือว่าสั่น
บอละมวนแผนตั้งแตงแดงให้เป็นผู้มานำลูกแก้ว
มันจะตรงเหรอตั้งก็อ่านเลยเดีย
ขอกับแม่เพิ่นผูกแล้วว่าให้พวกเจ้านั้นเป็นผู้เทียมสองให้เจ้ามาคุ้มของเป็นลูกพ่อคอยถ่าหักตึงหนาเทียมท่านไปจักเชิญเอาขวานมาท่านให้เจ้ามาเทียมไหล ดอกไม้เนื้อผิวบางลูกนางงามอยู่ถ่าหินฝากฟ้าเป็นแสงให้เจ้ามาเพื่อแขนเมียแพงถึงเผาห้อยพวกเขานั้นยิงเธอละค่าให้เจ้ามีบุญตายิงชายยาน้อยคอยสงสัยพ่อแสนของรับแน่นให้เจ้ามีทุกสิ่งสร้างมาหิงอ่านคำพระญาธรรมตนองอาจฤทธิ์เดชกาลือชาตามตำราเก่าไว้ อินทางไทยถวายพรเป็นคำสอนสันโลกโตขันแก้วหับผ้าขวานคือดังสวรรค์มาตั้งแจงอินเท้าแพงไขสอนดอกไม้ม้วนเสื่อมเก่าไปจักเชิญขวัญเจ้าห้องพังทั้งสอง ว่ามาเยอะขวัญนี้ ยามเมื่อตาวันคำลงหลับป่าแซง ยามเมื่อตะวันแดงลงหลับป่าไม้ขวัญนางให้เจ้ามาเทียมทางยาซาแม่เจ้ากันของผาคอยหามีทั้งผากาสาแพ้ไล่ซ้อนเสือลักษมีแก้วเหือปักแก้วไม่แดง ขวัญจอมแพ้ให้เจ้ามาเทียมคู่ขวัญเจ้าอยู่ฟ้าฟ้าแดนไกลก็ให้มาสามนี้วันนี้มาเยอะขวัญนี้ เอาทัดดอกกุหลาพันให้เจ้ามาท่าจันแม่เจ้าแต่งไว้ให้มาทัดดอกไม้ห้องเก็บเผยด้วยด้วยมือเย้าปักผงใสซอง ถึงพี่น้องบ้านไกลคอยหานางธิดาบ้านเหนือเพิ่นมาคอยเบิ่งหน้าเพิ่นซาเจ้าบุญกว้างคุณไพ่ให้เจ้ามาเสวยในผ้าขวัญแต่งไม้ให้ได้ป้อนเข้าไทยขวัญเจ้าทั้งสองตามทำนองโบราณแต่งไว้หมอบอกให้ว่ามือนี้วันดีไปจะเอาสองสีเงี้ยหอนซ่อนเสื้อให้เจ้าได้เสียเสื้อพ่อแม่แทนเฮือน ถึงปีเดือนฝนห้วยห้องหำวันเจ็ดคำแปดคำให้เจ้าอยู่จำศีลวันสิบสี่สิบห้าให้เจ้านั้นยินดีตักบาตรใจ ศีลว่ามาเยอะควรลือ
มาเด้อมาเด้อ
ขวัญเจ้าสมนำสนามก็มามาได้นี่เด้อ มาอยู่ตาอยู่แยมขวัญแก้มและขวัญข้างขวัญเหนียวหวานขวัญน้องพำพร้อมให้มานั่งอ้อมล้อมอยู่
ขอพี่ถ่ายวิดีโอหน่อยได้ไหม ขอพี่ถ่ายวิดีโอหน่อย
เออเราไม่เหี่ยวเป็น เออ เฮ้ยบ่เหี่ยวดอก
มันแห้งเนาะ
เป็นไร ห้องซอยเด้อน่ะบ่เด้อ
ว่าเราเพิ่นแล้วพูดขวัญสองวันต่อจะหนีไปหน้าชีวิตได้แล้วขึ้นมาน้ำในขวดมาเทลงพร้อมกับดวงมาล่าใส่ขันงอไว้ น้ำนี่ใสที่แก้วแนวนิ่มพยินแดง
แบนแบนมือสิ
นี่คือถูกไปให้ได้สมมาแม่ง ดูน้ำปรารถนาน้ำนี่เสียว่าแก้วแนวนออมฤตสาธุเด้อขอให้เจสู้แข็งผาบม่านทั้งข่ายเจ้าจึงย่อมือขึ้นเหนือหัวสามเราพร้อมกับเอาดอกไม้ลงจำนวินพ่ายเม็ดนิสิตไปกำหัวแหงข้างดอนคุณสล่างเผือกพ่ายสารทางต้องเคยต้องต่างยืนนุ่งคุ้งแทนแสนพันปีจะได้ห่างผ้ากันสางอยู่เย็นเม็ดนิสิตไปกำหัวแหงบุรพาขอให้พวกเจ้าทั้งสองจงมีปัญญาตัวคนทั้งค่ายกายลงไปทั้งคุณอาคเนฟ้าย้อนร้อนไปทางทางเรื่องเมืองใต้ไฟตัดสินขอให้อินพ้องฟ้าเทวดาลินลำขอให้น้ำทรงสู้เจ้าอยู่เย็นเม็ดนิสิตไปกำหัวแหงตะวันตกให้ไปถึงหน้าโคนาคเน่าในน้ำไปถึงกำบาดาลเมืองนาคขอให้มีเงินค้ำหมื่นคือกองล้นแม่นิสิตใส่เท้าให้เป็นแง่ในปางสิตใส่นางก็ให้เป็นนางงามซาไก่เลื่อยย่องสิตใส่แก้หนังห่องเฮือนสร้างบ้านซองให้มีเงินค้ำหลายมากล้นจนคนงอเก็บลาสิตใส่ลุงใส่ป้าเฒ่าแก่สลาการทั้งหนังย่างค้อนค้อนให้นุ่มขึ้นเสด็จเจ้าสิตใส่พ่อผู้เฒ่าก็ให้นุ่มขึ้นสาทั้งสลงสลาแก่การนั่นลำ สิตใส่การกล้าเกษาจะได้งอกสิตใส่แขวก็จะได้ว่าความให้งามลำอยู่โดนอันหนึ่งขันเจ้าได้ผู้ซ่อนหัวห่วงเฮี้ยงหมอนถึงย่ามนอนจึงคอยทำทิ้งเจ้าสิตใส่สมสารลาอามค่าผู้ขึ้นใหม่ให้ได้ผัวผู้งูให้ได้สู้ผู้ยังแก้งหัวย่ำเราเจียงจาก็จะมีพนาก็ เงินหมื่นจงมาเกิดสวนแง่เจ้าเด้อบ่เงินแสนจงมาเกิดสวนร้อยบ่เงินห้อยจงมาเกิดเที่ยวมันใดขั้นเจ้าเที่ยวทางใดก็ได้ที่มาแสบขั้นเจ้าเที่ยวทางแดดได้ที่มาพ่อนถึงยามนอนในแต่ยังสุเรื่องเรื่องสบายบานสุขสำราญเท่าเท่าการโตเท่าหาพันภวษาก็ยิ่งก้าวตามหลักพระคาถาพุทธเจ้าไว้ว่าสีสีเสยตุภวันเสยมั่งคลังดังนี้เถิด
กิน เออกินจะมาจะสาวกินเงินนึงก็ได้ เออ เออกินเก็บ
เออมันเมาแล้วช่วยมันยากกินเหล้าไปแล้ว มันเรียนทำไมน้ำตายก็ได้มันยาก
กินเก็บ เออ อะไรละ อืม เออ ผู้ผู้เจ้าหลานได้หรอเออเออ
มันกินเรียนนี้กินอีหลีอะไรเดี๋ยวใส่
ได้
พี่พ่อแม่พี่
เออ
เอาหมดเลย
เลยเอาหมดเออเออ เออ มันจะทำกับคนเออ เออได้เออ เอาเนี่ย
มา พอถอยแง่นะนานาพอถอยแง่อีกคนหนึ่งพยาภาพ
พยาภาพละพยาภาพละว่ารถ
พ่อใหญ่พานล่ะพ่อเฒ่าใหญ่
เออมา เออ
แม่เขาจะว่ามันควร
ยังยัง
เอาให้พยาภาพผูกแขนก่อน
ที่รักมาถ่ายกับ ที่รักมาถ่าย
เออ เออ ผูกแขนลูกแขนหลานให้อยู่ดีไม่แห้ง มีความสุขความเจริญขึ้นไป
นายทะเบียนก็มานำขึ้นได้สักใส่อะไรอย่างขึ้น
เปิดฟัง
ละ ถ้าขวนเอาไว้ถ้ามันเอา
เท้าไฟพอเท้าไฟอยู่
เนอะ
เท้าไฟอยู่
ไปหาขันกันเด้อ
เอาออกจากดอกเก็บดอกเอาผ้าขวนออกมาแทงแค้นพยาภาพ
โบนั่นขันขอขันนี่นั่นแม่
แขนอะไรกัน เลี้ยวโทษยกขึ้นมา เออ
เอามาใส่ไฟดิ
เอามานี่มานี่มานี่
ไฟดิ
พายจังออก
เที่ยงบ่บ่ภาพเที่ยงบ่
เออ
ให้พวงมองหักคออยู่น้ำพอคุณเฮือนให้เจ้าใช้ปานเพียง
บ่เที่ยง เออ เอาไผ่เอาไผ่เอาไผ่ย้ายไผ่ออกไปบัด
หลายปีเดือนเจ้าจะมีลูกน้อยทั้งคอยทางเงินค่ำมีผู้นำเงินล้านมีผู้ให้บ้านหลังงาม
เอาไปไปเขาเจ้า
มีหน้าทางพันไห้มีหมูหมาเป็ดไก่สั่งมาหมูกล้วย
เออ
นอนตื่นสวยให้เจ้าได้เงินล้านออกจากบ้านอย่าได้พ่อศัตรูให้มีผู้ซอยสู้ขนหามีโชคลาภเงินน่องมีเขาของเรืออ้างให้เจ้าเป็นเศรษฐี
เอา
สองสามีภรรยาจึงควร ให้พวกเจ้าพากันอยู่ถาวร
เออย้ายไป
ย่ามกินนอนก็บ่อึดผู้อยากของเรือปากโภชนาอาหาร
ข้างนอก
มีลูกหลานหลายหลากบ่อึดอยากแนวใด ให้ไปไว้มาคลองให้ได้ทองสินธรรม
เอาออกหมด
จมมั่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 มหล่อพระเจ้า
เขาเจ้าสิได้ออกอยู่หรอก
ให้ได้เป็นพระเฒ่าไม่เฒ่าทั้งสองให้ได้ถือไม่เท่ายอดทองถือกระบองยอดเพชรอย่าให้บกเป็นหาดอย่าให้ขาดเข็นมั่งให้สองหลังเหลือเหตุให้เป็นนางพระเวสสันดร คนนอนซ่อนหลายหลากท่านเจ้าจะได้ลูกให้มีมากคือกระปูย่ำหน้าอมบัวมุนมามุนมาสวาหม
เออเอาหลายบ่ได้ลูกซุมื้อนี่เออ
ฝ่ายเสนีแม่นฝ่ายพระพรหมพระบรมมหาราชเพื่อเขากาดพรลงมา มีคาถาพระอุปคุตอยู่นำมีคาถายอดพระธรรมครบถ้วน พระอินทร์ร่วมทรงรวนลงมาหาทรงลงมาว่าให้ลูกว่าให้ผูกเอาขวัญว่าสมควรผูกไว้ให้เป็นไงในโลกา ขวัญเขามาผูกแขนคอผูกเอานอคุ้นเฮือนให้เจ้าใสปานเดือนบ่มีเมฆให้เป็นเอกในเมืองคนจะยากจนหรือจากคันเจ้าปากให้มีผู้ถามผิวพรรณงามผุดพองสีใสซองมันของข้าย่ามไปมาเจ้าอือกา วรญาติปานพญาสร้างสารกับทั้งบริวารพ่อหมื่นให้ล้นลืนกว่าคนทั้งหลายทั้งยิ่งไส้ไก่ขาดมีสร้างมาตัวงามมีหน้าท่ามหน้าห่วยให้มีผู้ช่วยการงานให้เจ้ามีอายุวันยืนนานเหมือนนางพระอุมาและนางวิสาขาสุดเลิศแสนประเสริฐเหมือนนางนางพุทธดีให้เจ้ามีขันติดังพระเตมีใบให้เจ้าใหญ่เหมือนนางพระอิศวรอยู่ในเขาไกรลาสงามองอาจเหมือนสมหวังทุกประการพร้อมไปด้วยอายุวันโนสุขังพระลัง
ว่าบ่แบ่งดอกว่าบ่มันเอาไว้หั่นล่ะ
ว่าแม่ละว่า เจ้าเป็นสาวนวลหนาหน้ารีบมีครู ให้ได้ผัวผู้น้อยได้สู้ผู้ยังแก้มหัวยามมาจินตาอยากได้ผัวพ่อข้าเลี้ยงมาผัวนายขอให้สมใจหมายยอดอนงประสงค์แม่งแรงหรือเศร้าสวยพ่อเพียงแต่เล่นบายไปทางใดให้เจ้าได้พบพ่อแนวแก้วกินหอมเด้อลูกหลานเด้อ
ว่ามันจะมันไม่ปานนั้นเด้ เติมเข้าไปแม่ตัว
เจ้าเป็นสาวนวลหนาหน้ารีบมีครูขอให้คนทรงอยู่ สู้จับสู้คำคำแรงย่ำมือลอยแรงไปเที่ยวทางไหนขึ้นรถไฟเรือต้องไปพบตัวมันให้ไปทางเหนือทางใต้ทางไหนก็ตามทางขอให้เจ้าได้พบพ่อแนวแก้วกินหอมเด้อลูกหลานเด้อ
ถ้าโผเพก็หาหาอะไรเมียไปน้ำแข็งอีกครับ หมายความว่าไงวะ ใส่ไม่แน่พอพามใส่ไม่แน่ พวกเจ็บอย่าง
เราใช่ไหมแน่ล่ะพอภาพ
เออนะ
ติดต่อพอภาพมาได้ครับอยู่หมู่สองเด้อ พอภาพ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสถีภวันตุเต อันนี้ข้าตัวส่วน
เนี่ยก็สิได้ไม่งามเนาะเนาะ
ผู้งามมันก็จะสร้างตายมันเด้ ผู้ให้มันปากหวานเด้อเด้อมันจะได้ผลเด้ มันว่าคนไทยคนก็บ่อยากมาสร้าง
อ้าวต่อไปวันนี้เป็นพิธี ผูกแขนเขยผูกแขนเขยเด้อบาดนี้ พอพอพอ เออ เออ เอาก็มันก็ใส่ได้ ใส่ได้ เออ อันว่าไปที่เดียวเราก็มันเสียนี่มันอ่า ฟังไปนั่งลูกหลานเด้อ หน้าที่ของผัวสิปฏิบัติต่อเมียแม่หน้าที่ของ ต่อผัวคันว่าเป็นกวนก็สิยากแม่นบ่เสียงไปก็บ่ดีไปก็บ่ได้ว่าไป คันว่าว่าเป็นกวน ก็เอาเป็นว่าเอาจังซี่ อ่าโอวาทสิบข้อของธนนชัยเศรษฐีไปเลี้ยงงา ผู้พ่อเพิ่น ธนนชัยเศรษฐีเพิ่นเลยสั่งลูกสาวว่าล่ะเอ้ยฟังจังซี่แต่พ่อสิบอก พอมีท่าน ใครไม่ให้อย่าให้ ข้อที่ห้าญาติฝ่ายผัว เขาเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือเขาจะให้หรือไม่ให้ก็ควรให้นี่ข้อที่สำคัญในเวลาจำไว้นะ เขาจะให้หรือไม่ให้ก็ควรให้ พ่อ พ่อผัวแม่ผัวทำงานอยู่อย่านิ่งดูดายให้รีบช่วยท่าน
น้ำเด้อ
ข้อเจ็ด ไม่บริโภคอาหารก่อนท่าน หาให้ท่านแล้วค่อยบริโภคทีหลัง ข้อแปดตื่นก่อนนอนทีหลัง เก้า อย่า ผัวแม่ผัวเหมือนกลัวไฟแหลงพิษ ข้อสิบ เคารพ แม่ผัวเหมือนเทวดาในพระมาให้ปฏิบัติในเขาว่าทำสิบข้อของ สำหรับที่ผัวของเมีย เล่าสร้างลูกสาวแล้วนะย่านเขาขึ้นมาส่งที่ลูกสาวไปเลี้ยงงา ธนนเทศเศรษฐีไปสร้างลูกสาวเพิ่นน่ะเพราะฉะนั้นก็ได้เป็นข้อวัดปฏิบัติสืบต่อมา จนเข้าสู่มือเนี่ยเราคนก็ได้สื่อสารกันมา ทันทีว่าเงาไปทันทีเงาโพดไป